ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ เฟลมแฮโทนิก ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ แอดเฟิร์ม ไปหลอนกันครับ สายแรกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ ไข่ตุ๋น
สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ ไข่ตุ๋นรถขนผี
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็คำว่าไข่ไข่ตุ๋นรถขนผีนี่คืออะไรอะครับ ฉายาอย่างเงี้ยเหรอ
ไข่ตุ๋นรถขนผีรถขนผีเป็นฉายาที่แอดมินของ The Shock ตั้งให้ผมครับ
อ๋อ โอเค โอเค
ครับ
นะครับ เอ่อ วันนี้หนึ่งเรื่องที่นำมาฝาก ฝากแฟนรายการนะนะ เป็นประสบการณ์ของรุ่นพี่
ใช่ครับ
เรื่องนี้ผ่านมาสักประมาณ สามสิบ ปีแล้ว เกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ
ใช่ครับเป็นเป็นรุ่นพี่ ครับจริงๆแล้วคือเป็นเรื่องของน้าจริงๆแล้วเนี่ยผมผมเตรียมเรื่องอีกเรื่องนึงแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เด็ดก็เลยอยากจะมาเล่าให้พี่นัทฟัง
อืม อ้าวอ้าว
พอดี คิดว่าพี่นัทน่ะน่าจะเคยเคยไปพิพิธภัณฑ์นี้มาแล้ว
เหรอ โอเค แต่ชื่อพิพิธภัณฑ์เราไม่ต้องบอกนะ
ใช่ครับ ได้ครับพี่
มาถ้างั้นชื่อเรื่องว่าเอาถึงตายเนี่ย เป็นยังไงครับไข่ตุ๋นเล่าให้ฟังหน่อย
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของน้าชายครับที่ย้อนไปประมาณสักเกือบสามสิบปีแล้วครับพี่ช่วงนั้นเนี่ยน้าชายผมเนี่ย
อืม
เขาเรียนอยู่ม.ปลายพี่
ครับ
ทีนี้เนี่ยช่วงช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ปิดเทอมปิดเทอมใหญ่
อ๋อ
ด้วยแฟนของน้าเนี่ยเขาเป็นคนภาคเหนือพี่
ครับ
ทุกๆทุกๆเดือนเออไม่ใช่ทุกเดือนทุกๆปี แฟนของน้าเนี่ยเขาก็จะกลับบ้านที่ภาคเหนือ จนมีอยู่ช่วงนั้นช่วงนี้ที่จะกำลังจะเกิดเหตุเนี่ยน้าผมอยากจะไปเที่ยวภาคเหนือเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยไปภาคเหนือเลยก็เลยแบบเอ้ยคุยกับแฟนว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีเทอมเนี้ยเดี๋ยวเราเราไปเที่ยวที่
อ๋อ ครับ
ภาคเหนือกับเธอนะอะไรเงี้ยด้วยตัวแฟนเนี่ยด้วยความแบบเออยินดีก็เหมือนกับว่าจะได้ไปเปิดตัว
อืม
เปิดตัวให้กับที่บ้านรู้เงี้ย
อ๋อ
อ่าน้าเนี่ยก็ชวนเพื่อนสนิทไปคนหนึ่ง
ครับ
นะครับ อ่าเพื่อนเพื่อนสนิทคนนี้ครับ ชื่อว่า อ่าบอยบอยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็วันนั้นเนี่ยก็ตกลงกันว่าโอเคเดี๋ยววันเดินทางนะ
เออ
อ่าบอยก็ชวนแฟนไปด้วย
ครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยไปสี่คนก็นั่งรถทัวร์กันไปฮะ
อืมอืม
นั่งรถทัวร์กันไปออกจากตัวกรุงเทพเนี่ยประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งนะฮะถึงถึง อ่าที่ภาคเหนือจังหวัดหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสักเกือบตีสี่
ครับ อืม
พอไปถึงบ้านนะครับทุกคนก็จัดแจงเก็บของแล้วก็มีแผนว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราไปไหว้พระกันดีกว่า
ครับ
ด้วยตัววัดนะฮะอันนี้ผมผมไม่เอ่ยถึงละกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเฉลยสถานที่
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งวันนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์วันรุ่งขึ้นตอนเช้าแฟนของแฟนของน้าชายเนี่ยก็อ่าพาไปเที่ยววัด
ครับ
ก็ไปไหว้พระขอพรอะไรกันเสร็จสับปุ๊บปั๊บขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ไปที่จังหวัดนั้นนะพี่นัท ถ้าเกิดว่าไม่ไปพิพิธภัณฑ์เนี่ยทุกคนก็จะเชื่อว่าเรามาไม่ถึงที่
อืม
แต่ด้วยความที่แบบไหว้คงไหว้พระไปเที่ยวรอบจังหวัดละมันก็ตกประมาณสักเกือบบ่ายๆแล้ว
ครับ
กว่าจะไปถึงเนี่ยก็เลยคิดว่าเออถ้าไปพิพิธภัณฑ์วันนี้คงไม่ทันนั้นก็เปลี่ยนแผนไปเป็น
เออ
วันรุ่งขึ้น
เออ
ตกวันรุ่งขึ้นฮะทุกคนก็ตื่นกันแต่เช้าเลยด้วยความที่ตื่นเต้น เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อในเรื่องของ ความสยองขวัญครับ
อ้อ
อ่าก็เลยวันนั้นเนี่ย ทุกคนก็เตรียมมอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
นะครับสองคันโดยที่ตัวน้าชายผมเนี่ยก็จะมี แฟนสาวเนี่ยซ้อนท้ายอยู่ข้างหลังส่วน
อืม
อ่าบอยเนี่ยก็จะขับนำหน้าไป
ครับ
อ่าจะบอกพี่นัทก่อนนะครับน้าผมเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมี sixth sense พี่คือเขาจะเหมือนกับมีสัมผัสอะไรแปลกๆแล้ว
อ้อ
sense ของเขาเนี่ยเวลาที่เห็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นความจริงเหมือนประมาณนี้ครับ
อืม
ทีนี้ในวันนั้นเนี่ยนะให้เล่าให้ฟังว่าในขณะที่ก่อนจะออกเดินทางนะ เขาเห็นว่าน้าบอยเนี่ย ขณะที่แกกำลังจะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะครับแกเห็นเหมือนกับว่าตัวน้าบอยเนี่ยแกไม่มีหัวพี่
อ๋อ
คือเห็นแต่ตัว
ครับ ๆ
อ่า ด้วยความที่ แกเนี่ยไม่อยากจะคิดอะไรมากนะครับแกก็เลยเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ
อืม
โดยที่ไม่เล่าให้ทั้งตัวแฟนแกแล้วก็ตัวตัวบอยเพราะว่ากลัวว่าทุกคนเนี่ย เหมือนกับว่าจะเสียบรรยากาศในการเที่ยว
อืม ครับ
ก็เออเก็บเอาไว้ในใจก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจนถึงพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้พอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีบรรดาที่เขาเรียกว่าไกด์เป็นเหมือนไกด์อาสาครับก็จะมาแนะนำพิพิธภัณฑ์นู่นนี่นั่นไปถึงเนี่ยก็ก็ไปไหว้เจ้าที่เขาจะพาไปไหว้เจ้าที่ไหว้ศาลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆครับ
อะฮะ ครับ
พอถึงเนี่ยพิพิธภัณฑ์นั้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้ด้านหลังเอ่อด้านล่างห้องโถงเนี่ยจะเป็นห้องใต้ดินครับพี่
อืม
ห้องใต้ดินนะครับอ่าช่วงขึ้นไปเนี่ยพอเดินขึ้นไปเนี่ยถึงนะครับอ่าในห้องเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนนิทรรศการเป็นพิพิธภัณฑ์ก็จะมีรูปของเจ้าเมืองต่างๆในสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเป็นห้องจำลองเป็นห้องรับแขก
ครับ อืม
ของเจ้าเมืองเวลามีอ่าราชทูตมาติดต่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วตรงตรงหลังหลังรูปของเจ้าเมืองนะครับ ก็จะเป็นเหมือน คลังที่เขาเก็บพวกอาวุธในสมัยก่อนนะครับ
อ้อ
อ่าแต่ว่ามันจะเป็นเป็นห้องโล่งๆแล้วก็มีประตูที่ไม่มีบานปิดซึ่งเราสามารถถ้าเราเรายืนอยู่ตรงห้องอาหารนะครับเราก็จะสามารถมองทะลุเข้าไปข้างในได้ครับพี่
ครับ
ทีนี้เนี่ยในช่วงจังหวะที่ทางไกด์นะครับ กำลังแนะนำพูดนู่นนี่นั่นไปครับ
เออ
ตัวน้าชายเนี่ยเขาเหลือบไปเห็นพี่ในห้องที่ผมบอกพี่ว่ามันจะเป็นเหมือนห้องที่เขาเรียกว่า สะสมเก็บอาวุธ
อื
โบราณนะฮะเขามองเหมือนเห็นว่ามันเป็นมือคนครับพี่
มๆ ๆ ครับ
ยื่นออกมาจากจากพื้นนะครับที่มันเป็นไม้
จากพื้นด้านบนหรือว่าด้านข้าง ด้านล่าง
อ่าด้านล่างสิ
พื้นด้านล่างอืม
คือพื้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นไม้สักอ่าพี่พี่นั้นทุกภาพนะ
ๆ ๆ อืม ๆๆ ครับ
มันจะเป็นพื้นไม้สักแล้วทีเนี้ยเขาเห็นเหมือนเป็นเป็นมือดำๆก็คือลักษณะเหมือนเงาอะฮะ
เออ
ยื่นมือออกมา ทีนี้เนี่ย อ่า นาเขาก็เลยถามไกด์ว่าข้างในห้องน่ะ อ่ามันเป็นอะไร
ครับ
แล้วเขาก็เดินนำนำไกด์เข้าไปครับไกด์ก็เดินตามไปรวมถึงอ่าตัวเพื่อนแล้วก็แฟนก็เดินไปปุ๊บ
เออ
ไปเดินไปถึงปุ๊บพี่น้าผมเนี่ยเขาก็ไปเปิดคือตรงพื้นเนี่ยพอไปถึงเลยไปเนี่ยมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมฮะ เขาจะผ่าเป็นช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนฝาปิดอะฮะน้าผมเนี่ยแกเดินไปแล้วแกก็ไปเปิด
ครับ
สรุปว่าพอเปิดไปอะพี่นัทอ่าด้านล่างเป็นช่องโล่งๆซึ่งมองไปเห็นเป็นช่องเป็นห้องใต้ดินที่ผมบอกพี่นัทตั้งแต่แรก
เออ ครับ
เนี่ยทีนี้เนี่ยน้าผมบอกว่าเขาเห็นมือเนี่ยโผล่มาจากตรงช่องนี้ ไกด์เนี่ยก็เริ่ม หน้าหน้าเสียแล้วซึ่งยังยังไม่ได้บอกรายละเอียดว่าข้างล่างอะคืออะไร
อืม
นะครับอ่าน้าผมก็เลยบอกว่าเออเล่าให้ฟังหน่อยสิพอดีว่า เห็นเป็นมือคนยื่นออกมา
ครับ
ไกด์ครับก็เล่าให้ฟังว่าอ่าในสมัยก่อนนะครับไอ้ห้องใต้ดินเนี่ย อ่าเมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นห้องเหมือนห้องพักเกี่ยวกับพวกบรรดาพวกคนใช้ต่างๆของท่านเจ้าเมืองและทีนี้พอผ่านไปนานๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนนะครับจากตรงที่เป็นส่วนของห้องใต้ดินนะพี่ทำเป็นที่คุมขังพวกกบฏเงี้ยวอะไรพวกนี้ฮะ
อื ม ครับ เออ ๆ
หรือเป็นพวกนักโทษนะครับก็คือเอาพูดง่ายๆก็คือเหมือนกลายเป็นคุกไป
ครับ อืม
ที่จองจำนักโทษนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเล่าไปเสร็จปุ๊บ ทางส่วนของไกด์เนี่ยก็พาไปชม ด้านล่างซึ่ง
เออ
อ่าเป็นคุกเก่าฮะ
ครับ
ข้างล่างเนี่ยมันก็พอเดินเข้าไปอะพี่ไฟ มันไม่มีเลยนะพี่มันก็จะเป็นเพียงแค่เหมือนแสงที่ลอดออกมาจากจากด้านนอกแสงจากพระอาทิตย์ที่ลอดเข้ามาครับ
ครับ
อ่าสองฝั่งข้างทางเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพที่เขาจำลองการทรมานนักโทษในสมัยก่อนครับก็ติดอยู่สองข้างทาง
อื ม ๆ ๆ ครับ
ทางฝั่งผนัง เนี่ยนะแล้วก็จะมีเป็นโซ่ตรวนพี่โซ่ตรวนซึ่งเป็นโซ่ตรวนจริงๆที่เขาใช้ล่ามนักโทษอะครับ
อ๋อ คือของจริงเลย
เป็นโซ่ตรวนจริงๆใช่เป็นของจริงเลยครับ
อื มๆ ครับ
อ่าแล้วในสภาพที่เห็นเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่ามันก็จะเป็นเหมือนสนิมที่เกิดแล้วพี่บางทีก็จะมีคราบนู่นนี่นั่นครับ
อ้อ
อ่าตัดไปที่อ่าตัวบอย บอยเนี่ยด้วยพื้นฐานนิสัยแล้วเป็นคนที่ชอบลองของลองดีและปากเก่ง
ครับ
อ่าก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยกลัวเรื่องเรื่องผีเรื่องสางอะไรเงี้ยครับ
อ้อ
ช่วงจังหวะที่ไกด์เนี่ยก็กำลังพาเดินไปนะครับอ่าตัวบอยซึ่งเป็นเพื่อนน้าเนี่ยอยู่ๆกับพี่ก็เอามือเข้าไปสอดตรงห่วงของโซ่ตรวนนะพี่ครับ
อืม
คือตัวโซ่ตรวนเนี่ยมันจะมีห่วงเราก็เอามือ ทั้งสองข้างนะครับ
ครับ
สอดเข้าไปตรงโซ่ตรวนทั้งสองข้างครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า โอ๊ยกูตายแล้วกูตายแล้วประมาณนี้ครับ
อ้อ ๆ ๆ
อ่าเหมือนประมาณโอ๊ยกูตายแล้วกูตายแล้วเนี่ยมึงดูสิเนี่ยนะกู กูเหมือนไหมกูทำแสดงเหมือนไหมเนี่ยอ่าก็พูดให้เพื่อนฟังเหมือนประมาณเชิงท้าทาย
ครับ
ด้วยความที่ตัวแฟนของน้าเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าถิ่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ในส่วนของพวกอาถรรพ์
อืม ครับ
ของการลองดีของที่นี่ก็พูดขึ้นมาว่าเออเนี่ยไปเล่นแบบนี้มันไม่ดีนะเพราะว่าคนก่อนหน้านี้พวกเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ก็ท้าทายแบบนี้แหละส่วนใหญ่ก็จะเจอดี
อืม
ก็อย่าไปเล่นนะอ่าขอโทษซะ ไกด์เนี่ยพอเห็นนะฮะก็พูดขึ้นมาว่าเอ้ยอย่าไปแตะต้องนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเขาถือว่าโซ่ตรวนที่แขวนโชว์อยู่เนี่ยห้ามไปแตะต้องเพราะว่าถ้าเราไปจับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอาถรรพ์ที่ติดตัวเราครับ
อา ครับ
เนี่ยทีนี้เนี่ย อ่าบอยด้วยความที่ไม่เชื่อก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ไม่กลัวหรอกผีอ่ะแม่งมาเหอะ
โอ้โฮ
มาแบบตัวเป็นๆเลยกูอยากเห็น
ท้าทายอีก
คือวินาทีนั้นอ่าใช่พี่คือแบบท้าทายก็แบบว่า
อืม
มาเถอะกูอยากเห็นในตัวเป็นๆถ้ามากูจะเตะให้คว่ำเลย ขอให้มาจริงๆเถอะกูกลัวว่ามันจะไม่มา
ครับ
ไกด์ได้ยินแบบนั้นก็น่าน่าเสียครับก็ พาเดินเชือกต่อไปจนกลับ ทีนี้เนี่ยช่วงที่เวลาเดินกลับ
เออ
นะครับอ่าตัวบอยกับแฟนเนี่ยก็จะเดินอยู่นำหน้าส่วนน้าชายเนี่ยเดินคู่กับแฟนอยู่ข้างหลัง
ครับ
อย่างที่ผมบอกพี่นาครับด้วยด้วยสภาพของของตัวห้องเนี่ยมันค่อนข้างมืดนะครับอ่าน้าที่เดินอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาเห็นว่าลักษณะขณะที่ตัวบอยเดินอยู่ข้างหน้าครับเห็นเหมือนเป็นร่างของผู้ชายครับร่างใหญ่ๆพี่
อ้อ ครับ
ขี่คอบอย
อุ๊ย
แต่ลักษณะการขี่พี่ก็คือขี่กลับหลัง ที่ในความออกมาขี่กลับหลังคือ จริงอ่ามันคล้ายๆเหมือนเวลาขี่คอหน้าขี่คอขึ้นโบสถ์นะครับ
อา
อ่าแต่ลักษณะของการหันหน้าเนี่ยการที่จะหันหน้าไปข้างหน้าแต่กลับหันหน้ามาด้านหลังก็คือหันหน้ามาให้น้าชายของผมครับ
อ๋อ โอเค อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็เอามือนะครับ จับไปที่หัวของบอย
ครับ
นะครับลักษณะการใส่ชุดเนี่ยจะใส่ชุดเหมือนเป็นน้ำตาลเปลือกไม้ก็คือเป็นชุดนักโทษนะครับ
อืม
แล้วก็จะมี โซ่ตรวนรัดอยู่ตรงบริเวณคอแล้วก็ขาทั้งสองข้างกับแขนทั้งสองข้างครับ
ครับ โอ้โฮ
นาเล่าให้ฟังว่าตาเนี่ยครับจะแดงกล่ำเลยนะครับพี่
อ้อ
แล้วเขาก็ชี้หน้ามาที่ น้าผม ตาแดงกล่ำเลยแล้วก็ชี้หน้า
ครับ
สักพักหนึ่งครับน้าผมเนี่ยก็หันหน้าไปมองกับแฟนสองคนหันหน้ามามองกันแล้วก็พูดว่า
อืม
เห็นเหมือนกันใช่ไหม สรุปว่าแฟนของน้าเนี่ยก็พยักหน้า อ่ะก็แปลว่าทั้งสองคนเนี่ยเห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกัน โอ้ โอ้
ยกเว้นแฟนของบอยที่ไม่เห็น
ครับ
แต่ด้วยความที่ทุกคนกลัวว่าเพื่อนจะกลัวนะครับก่อนจะกลับเนี่ยเอ่อน้าเนี่ยก็บอกกับบอยว่าบอยกูใจคอไม่ค่อยดีว่ะกูว่ามึงอ่ะไปขอขมาก่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
เออเออ
แต่น้าในใจอ่ะรู้อยู่แล้วว่ามันแกเห็นอะไรไงแต่บอยก็บอกโอ้ก็พูดแบบคำหยาบคายไปมึงไปเชื่ออะไรงมงายที่หายคนตายหงใจหาไปแล้วมันจะมาหลอกหลอนอะไรวะ
ครับ อ้อ เออๆ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดอย่างนี้กูกูไม่ขอโทษเราจะไปขอโทษทำไมใช่ครับคือคำพูดท้าทายอะไรอย่างเงี้ย
อ้อหนักเข้าไปอีก อืม อ้อ
เออไม่มีอะไรหรอกมึงก็ไปกลับเถอะอะไรอย่างงี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับครับทีนี้เนี่ยช่วงช่วงกลับเนี่ยกว่าจะตอนนั้นเนี่ยกว่าจะกลับก็เกือบเย็นแล้วนะครับก็ที่นู่นนะครับเขาก็จะนั่งกินกันนั่งกินกับพื้นช่วงที่นั่งกำลังทานข้าวอยู่ครับ
ครับ
นะผมเนี่ยเขาเขาสังเกตมานานแล้วว่าตั้งแต่ตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับ
อ้อ
บอยเนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกไปที่นัดก็คือปกติเนี่ยบอยจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีชอบพูดพูดไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่กลับมาคราวนี้ที่นั่งเงียบไม่พูดไม่จากับใครนั่งก้มหน้า
โอ้ อ้อ
นะครับนั่งก้มหน้าแล้วก็เหมือนกับใจเหม่อลอยครับ
ครับ
สักพักหนึ่งฮะขณะที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่บอยครับอยู่ๆก็อ้วกออกมาเต็มวงข้าวเลยนะ
อืม
อ้วกออกมาแล้วก็พูดขึ้นมาว่ากูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
เออ ๆ
ประมาณเนี้ยพี่
ครับ
เหมือนบกโวกเวกโวยวายทุกคนก็ตกใจก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรอะไรเงี้ยบอยก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ขณะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะได้กลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นศพอะครับพี่
อืม สาบๆหืน
เป็นกลิ่นศพเน่าๆใช่เศร้าๆ
ๆโอ้เออ ๆ ๆ ๆ
สาบๆเข้ามาในจมูกเขาอยู่ตลอดเวลาครับทีนี้เนี่ยด้วยความที่น้าชายครับเขารู้อยู่แก่ใจแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะพรุ่งนี้กลับไปขอขมานะ
ครับ อ้อ
ทุกอย่างมันก็จะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ้อ
ตัวบอยเองก็บอกว่าอืมไม่เป็นไรหรอกก็ยังคงไม่เชื่ออยู่พี่
ครับ
ก็ยังคงบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกจนตกตอนกลางคืนทุกคนก็เข้านอนที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้สัก
อืม อืม
ยกสูงนะครับอ่าก็จะมีห้องนอนอยู่สองห้องตัวตัวแฟนนะกับแฟนของบอยเนี่ยก็จะนอนอยู่ห้องหนึ่ง
ครับ
ส่วนตัวบอยกับน้าชายผมเนี่ยก็จะนอนห้องถัดไปห้องข้างๆในขณะที่ที่ที่นอนนะครับอยู่ๆฮะอ่าตัวตัวบอยเนี่ยก็ตะโกนครับตะโกนแล้วก็ลุกขึ้นมาจากจากที่นอนครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่ากลัวแล้วกูกลัวแล้วอะไรประมาณแล้วก็ยกมือท่วมหัวพี่
อ้อ เออ เออ
อ่าไปนั่งชันเข่าอยู่ตรงบริเวณปลายเท้าอะครับ
ครับ
น้าผมเนี่ยก็ก็เขย่าแล้วก็ จนแม่ของของน้าแฟนนะครับเอาพระมามาให้บอยใส่ จนบอยเนี่ยเริ่มเริ่มสติกลับมาแล้วพี่
อืม
ก็พอที่จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงขณะที่เขาหลับครับพี่ อ่าเขาได้ยินเสียงเหมือน เป็นคนลากโซ่ตรวนนะพี่
อืม
จากบริเวณด้านหน้าบ้านก็คือด้านนอกห้องนะครับ
ครับ
ดังแกรกแกรกแกรกค่อยๆลากเข้ามาจนจน เสียงเนี่ยครับเข้ามาภายในห้องนะแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณปลายเท้าเขาที่เขานอน
อ้อ ๆ
ทีนี้เนี่ยพอพอเขาลืมตาขึ้นมาครับเขามีความรู้สึกเหมือนเล่าให้ฟังว่าเหมือนลักษณะ เป็นการที่โดนผีอำครับพี่ ก็คือขณะช่วงจังหวะที่เขาลืมตาขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เขาเห็นเหมือนเป็นเป็นผู้ชายร่างใหญ่ๆครับพี่
อ้อ
อ่า นั่งทับเขาตรงบริเวณหน้าอกครับพี่
โอ้โฮ อืม
เขาเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่เขาเห็นเนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้ครับ ใส่โซ่ตรวนตรงคอนะฮะแล้วก็
ครับ
มีโซ่ตรวนเนี่ยล่ามอยู่ที่มือทั้งสองข้างแต่ท่า ท่าทางของชายคนนี้คือทำท่านั่งมักกะสันนะครับ
อ๋อ นั่งมา ต โอ้โฮ
นั่งพนมมือ
อือๆๆ อืม
อ่าแล้วก็นั่งอยู่บนหน้าอกของเขาอะครับ
ครับ
แล้วก็ตาแดงก่ำเลยแล้วก็พูดขึ้นมาว่า มึงดูถูกกู มึงอะดูถูกกู ประมาณนี้ครับ
เออ
แล้วก็ช่วงจังหวะที่เขาพูดครับ อ่าเขาก็เอามือนะครับจับไปที่หัวของตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ดึงหัวตัวเองออกมา
โอ้โฮ
ดึงหัวตัวเองออกมาแล้วก็ยื่นยื่นหัวที่ตัวเองดึง ยื่นไปที่หน้าของของบอย
ครับ
บอยเล่าให้ฟังว่า หน้าของผู้ชายคนนั้นนะครับติดกับหน้าเขาประมาณไม่ถึงคืบอะพี่
อื้อฮือ อืม
ด้วยความเห็นแบบนั้นเขาก็สติแตกเขาจำได้ว่าหลังจากนั้นเขาก็แบบสติแตกแล้วก็ท่องพุทโธพุทโธหลังจากนั้นพอขยับตัวได้เนี่ยเขาก็ ลุกออกมาจากที่นอนแล้วก็ไปนั่ง อยู่ตรงปลายเท้า
อา ๆ
พอเล่าให้ฟังอย่างนั้นครับ อ่า ถามว่า ทุกคนเนี่ยก็เลยบอกว่า ควรจะไปขอขมานะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ช่วงจังหวะนั้นนะผมก็งงเหมือนกันครับว่าอะไรดลใจให้บอยไม่ยอมไปครับพี่
อ้าว ไม่ โอ้โฮ ยัง ยังแบบใจแข็งอีก
ขนาดเจอขนาดนั้นใช่ครับ
เออ ครับ
ก็เลยแต่ เขาก็เลยบอกว่า เขาอ่ะ คือที่บ้านเขาเนี่ย ที่บ้านเขาค่อนข้างเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์แต่ตัวเขาไม่เชื่อ
อา
แต่เขาบอกว่า ป้าของเขาเนี่ยเหมือน เหมือนเป็นคนแก้คุณไสยครับพี่ปราบผีได้อะไรนี่นะเขาบอกว่า
ครับ
เขาไม่ขอเขามาหรอกเดี๋ยวเขาให้ ให้ป้าเขาอะครับ
อ้อ
จับไอ้วิญญาณตัวเนี้ย ถ่วงไปซะเลยประมาณนี้พี่คือเหมือนจะแก้แค้นนะพี่อ่าคือเหมือนเหมือนแค้น
โอ้โฮยังจะไอ้นี่อีกเนาะ เออ ๆๆ ครับ
คือตัวบอยเนี่ยกล่าวว่าขอขมานะมันง่ายไปเท่าที่น้าผมเล่าให้ฟังครับบอกว่าการขอขมาเนี่ยมันง่ายไป
เออ
เดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปหาป้าเขาให้จัดการกับไอ้ผีตัวนั้นที่มาหลอกเขา
โอ้
สรุปวันนั้นนะฮะทุกคนก็เดินทางกลับ ก็จะเหลือเพียงแค่แฟนน้าคนเดียวที่อยู่บ้านต่อวันนั้นเนี่ยขากลับก็กลับกันอยู่สามคน กว่าจะมาถึงตัวตัวกรุงเทพครับก็ตกประมาณสักทุ่มกว่าละ
ครับ
พอถึงกรุงเทพเนี่ยทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านครับ ในใจของน้าผมเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นห่วงเพื่อนนะครับเพราะว่าเขาสังเกตว่าตลอดระยะเวลาที่ที่เขานั่งรถทัวร์กลับอะครับพี่ คืออย่างที่ผมบอกว่านาเนี่ยเขามีเซนส์เขาได้มีความเขาเห็นเหมือนกับว่า มีคนตามนะบอยอยู่ตลอดเวลาครับ
โอ้
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่บอยคือบอยเนี่ยนั่งอยู่ติดกับหน้าต่างรถทัวร์ครับ
ครับ
แล้วก็มีแฟนเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆช่วงจังหวะที่น้าเนี่ยเหลือบไปมอง ทางกระจกอีกฝั่งนึงไปดูไปดูบอยเขาเห็นเหมือนเป็นผู้ชายครับที่เกาะอยู่ตรงกระจกรถ
ครับ โอ้
เกาะอยู่ตรงกระจกรถแล้วก็มองหน้ามาทางบอย
ครับ
ด้วยความเป็นห่วงครับจนจนตกตอนเช้าอยู่ๆเนี่ยโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นครับ น้าเนี่ยก็ลงไปรับ
อืม
สรุปว่าคนที่โทรมาก็คือบอยโทรมา
ครับ
ร้องห่มร้องไห้ครับบอกว่าเฮ้ยน้าผมชื่อเอกเขาบอกว่าเอกมึงมาหากูหน่อยกูไม่ไหวแล้วเนี่ยกูอยู่คนเดียวไม่ได้แม่งตามกูมาเนี่ยมึงช่วยกูหน่อยมึงมาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยเลยไงครับปากดีแต่ก็กลัวไงพี่
เออ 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 ครับ
คือบอกเนี่ยมึงมาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยกูกลัวเนี่ยมันมาตามหลอกกูตลอดเลยกูผิดไปแล้วกูผิดไปแล้วอะไรเงี้ย นะผมด้วยความเป็นเป็นห่วงเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ครับจากจากบ้านเนี่ยซึ่งตัวบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างไกลอะไรกันมากครับ
อืม
อ่าด้วยความที่ขี่ไปพอขี่ไปเนี่ยพอถึงไปถึงหน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านจะล็อก แต่ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนนะเขามองเข้าไปในบ้านนะเห็นประตูบ้านเปิดอยู่ก็เลยปีนเข้าไปครับปีนเข้าไปในบ้าน
อ้อ
อ่าขณะที่เดินเข้าไปในบ้านครับตรงนั้นมันจะเป็นห้องรับแขกก็จะมีโต๊ะกินข้าวนะครับอีกฝั่งนึงจะเป็นโซฟาช่วงที่เดินเข้าไปเนี่ยเขาเห็นเป็นบอยนะครับนั่งนั่งคุกเข่าแล้วก็ตัวสั่น
เออ
แล้วก็บอกว่ากูกลัวแล้วกูกลัวแล้วอะไรเงี้ยตัวสั่นงึกๆเลยนะพี่ น้าก็บอกว่าเฮ้ยมึงใจเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวกูว่ามึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีตั๋ว ไปไปขอขมาดีกว่าอะไรเงี้ย กูว่ามันไม่ดีแล้วว่าอะไรประมาณ
ครับ
อ่าบอยเนี่ยก็ไม่พูดอะไรครับพี่ก็ เอามือเนี่ยล้วงเข้าไปด้านหลัง ล้วงเข้าไปด้านหลังของตัวเองครับแล้วก็
เออ
หยิบปืนขึ้นมาพี่นัท
ฮะ
แล้วก็ยิงกรอกปากตัวเองโป้งต่อหน้าน้าผมเลยครับ
อุ๊ย บ้า จริงสิ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
น้าผมด้วยความเห็นเห็นเห็นแบบนั้นนะครับก็ตกใจครับ ตกใจแบบโอ้โหสตันไป
เออ
สักพักหนึ่งวิ่งฮะวิ่งออกมาวิ่งออกมาจากบ้าน
เออ
วิ่งออกมาจากบ้านช่วงจังหวะที่วิ่งไปเนี่ยอ่าพ่อแม่ของ ของบอยเนี่ยกำลังมาพอดี ก็ น้าด้วยความตกใจครับก็เลยบอกว่าพ่อพ่อแม่บอยเนี่ยยิงตัวตายอยู่ในบ้านมามาดูหน่อยเร็วมาดูหน่อยเร็วเนี่ย
เออ เออ
พ่อกับแม่ครับก็เลยบอกกับน้าชายผมไปครับ คำตอบที่น้าชายผมได้รับครับพี่ก็คือ บอยเสียไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนครับพี่
อุ๊ย เดี๋ยวนะ
ครับ
เขาเพิ่งวิ่งออกมา
บอยเสียไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนก็คือคืนคืนหลังจากที่กลับมาจากต่างจังหวัดครับพี่
เสียด้วยสาเหตุอะไรอะครับ?
เขาผูกคอตายครับพี่
ผูกคอตาย
บนบ้านชั้นสองใช่ครับ
ค โอ้โฮ เออ
พ่อแม่เล่าให้ฟังว่า ลักษณะการผูกคอตายของของบอยปกติแล้วเนี่ยคนที่ผูกคอตายครับมือจะตกลงใช่ไหมพี่
ถูก
แต่บอย การตายลักษณะคือพนมมือเป็นท่าเป็นท่ามาตรฐาน แล้วตัวแข็งทื่อนะครับ
เฮ้ย เหมือน เหมือนภาพที่เพื่อนเขาเห็นเลยอะ
เหมือนภาพที่ใช่ครับ
ถูกไหม?
คือพ่อแม่งงมากพ่อแม่งงมากแล้วก็พ่อแม่เนี่ยไม่รู้ด้วยว่าลูกไปทำอะไร
เออ ครับ
จนนะผมนะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้านี้บอยโทรมา แม่ก็เลยถามว่าช่วงประมาณกี่โมงบอกประมาณสักเกือบแปดโมงกว่าได้แล้วโทรมาบอกว่าเนี่ยกลัวกลัวก็มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเลยเนี่ยครับ
เออ เออ
แม่ก็เลยบอกว่าอ่าบอยเนี่ย ผูกคอตายตั้งแต่เมื่อคืนหลังจากกลับมา แล้วก็เอ่อ
ครับ
รถปฏิตึงเนี่ยมารับ ซึ่งนะผมก็เลย ไขข้อปริศนาว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเหมือนเสียงวิวอผ่านหน้าบ้านแต่น้าชายไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนของตัวเองไงพี่นัท
อืม อ้อ ครับ
ทีนี้เนี่ยพอจัดแจงงานศพครับน้าผมเล่าให้ฟังว่าในคืนแรกครับคืนแรกที่นั่งฟังสวดศพพี่
อืม
ด้วยความแบบเฮี้ยนมาก อ่าช่วงที่น้าชายเนี่ยกำลังนั่งนั่งพนมมือฟังพระสวดช่วงที่พระเนี่ยสวดบทสุดท้ายกำลังจะจบแล้ว
ครับ
น้าเนี่ยครับได้ยินเสียงดังตึ้ง ตึ้งตึ้งทางฝั่งด้านซ้าย
อ้อ
พอแกหันไปครับแกบอกว่าแกเห็นน้ำบอยอะพี่นั่งอยู่บนโลงของตัวเอง
โอ้ ครับ
แล้วก็เอาเท้าเนี่ยฮะตอกไปกับโลง ตึ้ง
เออ
ตึ้งตึ้งแบบนี้ครับ
เออ ๆ
โดยที่ด้านหลังของของของบอยครับมีผู้ชายคนนั้นที่ตามมาด้วยครับพี่
ครับ
ยืนอยู่ด้านหลังแล้วก็เอามือเนี่ยจิกหัวของบอยอยู่ครับ
โอ้โฮ เออ
น้าผมเห็นแบบนั้นคือแบบโอ้โหแบบ จนวันรุ่งขึ้นนะครับก็ต้องแบบว่าถวายสังฆทานทำบุญและกรวดน้ำไปให้
เออ ๆ
จนวันเผาครับวันเผาทุกคนก็เลยเปิดเฉลยขึ้นมาได้ว่าทำไมดวงวิญญาณถึงตามบอยมาครับพี่
เพราะอะไรอะครับ?
เพราะว่าในขณะที่เปิดโลงออกมาครับ ไปพบกับเศษห่วงของโซ่ตรวนครับพี่
เออ
อยู่ใน กระเป๋าเสื้อ ของบอย
อ๋อ
ซึ่งช่วงที่เปิดกระเป๋าเสื้อคือน้าผมเนี่ยคนตายไปแล้วเนี่ยเขาจะให้เหมือนจะเป็นเงินปากผีใช่ไหมที่เห็นน้าผม
อ้อ
บอกเออก็คือให้เขาว่าเอาไปติดตัวใช้ในภพหน้าน้าผมเนี่ยก็หยิบเงินขึ้นมาเราก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อขณะที่กำลังจะเอาเงินเนี่ยฮะใส่ไปในกระเป๋าเสื้อสรุปหยิบออกมาฮะ
มือก็ไปโดน อืม
ใช่ครับ มันเป็นเศษของโซ่ตัวเป็นห่วงเล็กๆอะครับพี่
อืม ๆ
ที่บอยเก็บออกมาซึ่งไม่ได้บอกใครแล้วในนั้นน่ะมันมืดมาก
ครับ
เมื่อในสมัยสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมีการคุมเข้มอะไรหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยพอพอให้แฟนของของของบอยดูเนี่ยสรุป
อ้อ
ทุกคนก็ไม่รู้คำตอบว่ามันใช่หรือเปล่าก็เลยหลังจากเสร็จจากงานศพของบอยก็นั่งรถตีกลับไปที่จังหวัดนั้นครับก็เลยเอาไปให้กับไกด์ครับดูสรุปแล้วก็คือมันเป็นเศษห่วงของโซ่ตรวนจริงๆครับพี่
อืม อ้อ ใช่เลย
ใช่ครับ
นั่นแสดงว่าเขาไป แล้วก็ไปแอบหยิบของที่นั่นมาด้วย
ใช่ครับไปหยิบของนั้นมาด้วยครับพี่
อ้อ ครับ โอ้โฮ
มันก็เลยเป็นที่มาครับของ อ่าการว่าเอาถึงตายครับพี่
ครับ เอ่อ เรื่องราวน่าจะประมาณนี้ใช่ไหมไข่ตุ๋น
ใช่ครับพี่
คือเหมือนกับ จริง ๆ ที่ ที่ ที่จะบอกทุกครั้ง ก็คือเหมือนทุกสถานที่อะ เขามีเรื่องเล่ามีประวัติหมดอยู่แล้ว แล้วยิ่งเราไปสถานที่แบบนั้นด้วยอะ นะ ด้วยความเป็นคุกเก่านะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยในการที่จะจับนักโทษเนาะ ก็จะล็อกโซ่ตรวนไว้ตรงบริเวณช่วงแขนช่วงขา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คืออะไรรู้เปล่า
ใช่ครับ
ที่ที่ ที่ ที่เขาบอกว่าเหมือนกับบอยเล่าให้ฟังอะนะ เหมือนกับนักโทษเนี่ย เหมือนกับดึงหัวตัวเองศีรษะตัวเองมา แล้วก็ยื่นมาที่หน้าคุณบอยอะ
น่าจะเป็นนักโทษโดนตัดหัวพี่นะ
ใช่ ถูกต้อง ด้วยความรั้น ด้วยความตะแบงของเขาคือ วันนั้นน่ะไปขอขมาเขาก็จบแล้ว ถูกเปล่า แต่ไม่ทำ
ใช่ครับผมว่าน่าจะจบนะพี่
ไม่เชื่อ ทั้ง ๆ ที่เห็นแล้วด้วย สื่อกับเขาได้แล้วด้วย แต่ก็ไม่ทำ ดันจะไปเอาคืนเขาอีก ถูกไหม
ใช่ครับพี่
แล้วผลสุดท้ายคือกลับมาที่กรุงเทพนะครับ แขวนคอตัวเองเสียชีวิต แล้ว แล้วอีกวันหนึ่งเนี่ยที่เพื่อนเขาเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือคุณบอยนั่งคุกเข่าอยู่ตรงบริเวณกลางบ้านถูกไหมครับ แล้วก็
ใช่ครับพี่
เอามือเนี่ยไปหยิบปืนตรงข้างหลัง แล้วก็มากรอกปากยิงเลย ทีนี้เนี่ยพอเขาวิ่งออกมาเหมือนกับ โทรหาพ่อกับแม่ของคุณบอยถูกเปล่า
ครับ
แล้วพอ พอบอกว่า พอรู้แล้วว่า เฮ้ย บอยเสียไปตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย เขาได้ย้อนกลับไปในตัวบ้านไหม หรือว่าไม่ ก ไม่เข้าไปแล้ว
ไม่ได้เข้าไปเลยครับพี่
ไม่ได้เข้าไปแล้ว
ด้วยความ
อืม
ด้วยความที่น้าผมช็อก
อะไรนะ อะไรนะ
ก็เลยด้วยความที่น้าผมช็อกก็เลยไม่ได้เข้าไปในตัวบ้าน
อา ๆ ๆ กำลังสงสัยอยู่ทำไมเขาถึงเห็นภาพนั้นน่ะครับ
ถ้าเกิดว่าให้ผมมาคิดผมคิดว่าบางทีบอยอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าครับว่าตัวเองตายเนี่ย
อืม
เหมือนจิตผูกพันกับน้าผมอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับ นั่นคือเรื่องราวซึ่งต้องบอกว่า แต่ละสถานที่ในการไปอย่างที่ผมบอกอะครับว่า ว่าไป ไปลามาไหว้อะเนาะ ไม่ไปลบหลู่เขา ซึ่งจริง ๆ แล้วเราไม่รู้หรอกว่าจะ ของพวกนี้จะมีจริงหรือว่า ไม่ ไม่มีจริง แต่ว่าทำเอาไว้ก็ไม่เสียหายนี่ถูกไหมครับ
ใช่
นะ ไม่ต้องไปลบหลู่ ไม่ต้องไปหยิบอะไรใครเขามา หรือว่าไม่ต้องไปลองดีลองของนะครับ บางคนคิดว่า โอ้โฮ ตัวเอง ด มีวิชาดี แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้า อ้อ
ใช่ครับ
โอ้ ๆ ส เสียงเครื่องบินถูกไหม?
ใช่ครับพี่
<chuckles> อย่างที่บอกนะครับ บางทีคิดว่าตัวเองเนี่ย โอ้โฮ มีของ มีวิชาดี แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเหนือฟ้ายังมีฟ้าเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นไปโดยแบบ
ครับพี่
ส มีสัมมาคารวะดีกว่านะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะไข่ตุ๋น
ครับผม ได้ครับพี่นะขอบคุณครับ
ได้แล้วก็เดี๋ยวรีบเข้าไปดูรุ่นน้องใช่ไหม ถูกไหม?
ใช่ครับ
เออ นะครับ จะได้ไม่ต้องมายืนอยู่ตรงนี้ น่ากลัวด้วย
ได้ครับพี่แต่ว่ามันก็มีไฟสว่างอยู่ครับพี่
นะครับ อ้าว โอเค วันหลังถ้าว่างก็แวะเวียนมาเล่าใหม่นะ
ครับ ได้ครับพี่ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป